เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิตแสนสั้น แค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน สวัสดีค่ะ รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ มาส่งความสุขความรักความปรารถนาดีนะคะ ผ่านบทเพลงนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ขาดกำลังใจ ใครที่ขาดแรงบันดาลใจนะคะ มีความทุกข์ยากทางร่างกายและจิตใจนะคะ ก็รถบ้าน Family on Tour นะคะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็ก ๆนะคะ ที่สร้างพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ เชื่อว่านะคะทุกอย่างมันจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาของโลกนะคะ มันไม่มีหรอกนะคะที่ความทุกข์จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ มีวันนี้ก็ต้องมีพรุ่งนี้นะคะ มีพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมีพระอาทิตย์ลงนะคะ เป็นธรรมดา เป็นสัจธรรมนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งความสุขใหม่ค่ะ บ๊ายบาย